สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ วันนี้วิ่งงานได้แค่ถึงแค่สิบโมงครับฝนมาครับ ผมอุตส่าห์ทำทางอย่างดีเลยครับทุกท่านดู ทางผมทำไว้วิ่งแบบกำลังสบายเลยเนาะวิ่งนุ่นมา ตรงนี้รถหนักจะขึ้นมาฝั่งนี้ครับตรงนี้จะเป็นลูกลังแน่นแล้ว เพราะว่าเขาเอาลูกลังมายัดไว้ผมเห็นปุ๊บ ผมก็เลยได้พอดีเลย พอดีเลยผมทำทางรถหนักวิ่งมาทางนี้ รถเปล่าให้ออกนี่ครับนี่ ทางรถเปล่าออกนี่ เมื่อเช้าผมขับแมคโครเองจัดการเองครับ เดี๋ยวพาเดินมาดู ทางวิ่งอ่ะเนี่ย ถ้าวิ่งวันนี้ทั้งวันวิ่งวิ่งปุ๊บรถไถลูบไปลูบมานะ แน่นเปี้ยเลยครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยขนาดตรงนี้แน่นแล้วนี่เริ่มแน่นแล้วเห็นไหม เป็นลูกลังนี่ ไม่มีน่วมครับตรงนี้เพราะว่า อ่าผมเอาดินทรายออกแล้วก็เอาลูกลังใส่เขาเอาลูกลังมาเทอัดไว้ตรงนี้พอดี เนี่ยวิ่งสบายเลยครับเนี่ย เห็นไหม แดดออกก็เริ่มแห้งแล้วจะมีน้ำขังนิดๆหน่อยๆ วิ่งสบายเลย มานี่เลยครับแล้วก็ไปเทใน อ่า ป่ายูคาครับ ตอนนี้รถดำวิ่งไม่ได้ครับอ่ากำลังให้แมคโครทำงานเดียว แคลิ่ง พื้นที่เตรียมลงดินครับ คือเวลา ฝนไม่ตกเราจะได้ลงได้แบบเต็มที่ครับไม่ต้องเสียเวลารอ นี่ สถานีเบอร์สองครับ เบอร์สองทำการ เกลี่ยพื้นที่ โอ้ เบอร์สอง อ่า ขับโดยมิมล้อเหล็กครับ วันนี้ให้มาช่วยงาน แจกตั๋ว พอดีฝนตกไม่ได้วิ่งก็ให้ขับแมคโครซะเลย แกบอกว่าเร็วจัดครับ control นิ่มจัด นิ่มจับนิ่มจัด ขับยากนิดนึง เออ ยังไม่เข้ามือหรอก ขนาดผมขับตั้งครึ่งวันยังไม่เข้ามือเลย ฝนตกเสร็จแดดร้อนเปรี้ยงเลยครับ ไม่ให้ตายสิ ชิบหาย สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดแล้ว สุดจัด ปลัดบอก เดี๋ยว ถ้าไม่ตกอีกสักชั่วโมงหนึ่ง ไล่รถดำมาวิ่งเลยครับ ให้รถดำมาวิ่งงานเลย ผมวางแผนไว้แล้ว วางแผนไว้แล้ว จะเปิด ไอ้ตรงที่มันชุ่มๆครับเปิดออกให้มันถึงดินแข็งเลย เดี๋ยววิ่งไปเทข้างในนู่นแหละ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ไปดูใน ป่ายูคาก่อน ว่ามันมีน้ำขังมีอะไรไหมมันพอจะวิ่งไปเทได้ไหม จะได้ไม่เสียเวลาครับ เนี่ย ตรงนี้น่าจะลื่นนะ โอ้ลื่นอยู่นี่ ยังลื่นอยู่โอ้ลื่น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  วิ่งยังไม่ได้หรอก ตรงนี้ดินเทใหม่เดี๋ยวมาดูดินเก่ามันลื่นหรือเปล่า เนี่ย ตัวนี้เป็นดินพื้นเก่า ไม่น่าลื่นนะ วิ่งได้นะนี่ นี่ครับ นี่วิ่งได้อยู่ด้วยนี่ ที่เทก็อยู่นู่นอยู่ข้างในพุ่นแหละ มีน้ำขังอยู่ โอ้ ตกมาให้แต่ยากเว้ย สำรวจทางก่อนครับ เนี่ยเมื่อเช้า เอาซานี่มา แคลิ่งครับ ทีได้เยอะอยู่ข้างใน พูน อัดกองได้อย่างเยอะ ไหนวะแดน ปักธงไว้อยู่อยู่ตรงไหนธง อ๋อคือว่าเห็นธงวะโอ้นั่นนั่นธง ธงแดนมันถึงนี่ ไปยิงยาไปนู่น เนี่ยในร่องนี้ก็เทได้หมดเลย วิ่งได้อยู่นะ ตรงนี้เป็นดินดินเดิมวิ่งได้อยู่ครับ นี่ทำเป็นช่องรถวนได้ครับ ไม่ต้องเสียเวลาหลบกัน ผมให้พี่มิมตีข้างบนนู่นแหละให้ตีมาถึงนี่แหละ ให้ตีรอเลย เนี่ย แถวนี้เทได้หมดครับเนี่ย นี่แถวนี้ เทอัดได้หมดเลยนี่ เดี๋ยวเอารถไถมาแคลลิ่งก่อน ต้องวางแผนครับ ทำยังไงก็ได้ ให้ save น้ำมันที่สุดประหยัดน้ำมันที่สุดครับ ถ้าเราไม่วางแผนอ่ะบอกเลยว่า เปลืองน้ำมันครับ ทำไปนั่นแหละ ให้จะได้ทำครับ เผาน้ำมันทิ้งเฉยๆ ตอนบ่ายนั้นไม่น่าจะมานะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผม ไปบอกคันซานี่นั้น ให้ลุงเก็บเปิดเลย เอาดินแข็งเลยครับ วิ่งเลยไม่รอช้าละ ไม่รีรอละ <laughs> เอ๊ะทางนี้รถดำมาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางก่อน ดูทางนี้ก่อน รถดำมาได้หรือเปล่า มีทางเข้าไหม นี่มีอยู่หน้านี่ นี่นี่เข้าตรงนี้ โอ้ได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 ้ มุดมาทางนี้ได้อยู่ นี่ นี่ โอ้นี่ทางมาตรงนี้เองมานี่ แล้วก็มาตรงนี้ ปัญหาคือ โทรศัพท์ตรงนี้ไม่มีคลื่น ประสานงานกันยากมากเลย นู่นทีมงานก็จอดรออยู่นู่น จะโทรบอกให้เอารถไถมาทำทางทางนี้ก็ โทรไม่ได้ครับ ผมนึกถึงวิทยุวอดำผมเลยอะ เมื่อเช้าลูกหาแล้วหาไม่เจอเจออันเดียว กะจะเอาวอดำไว้ให้คนหนึ่ง แล้วก็ค่อยคุยประสานงานกันครับทางวิทยุ เดี๋ยวไปสั่งงานซานี่คนนั้นก่อน ให้เปิดดิน ถึงดินแข็งไว้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่ค่อยมีคลิปให้ดูหรอกวันนี้ สวัสดีครับผม